สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษกันเองครับ ต้องเลย <laughs> นี่พี่น้อง พี่น้อง นี่ แฟนคลับเพิ่นเอามาฝากครับ เป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋งครับ แล้วก็เป็นแฟนคลับของผม เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบ้านกับผมนี่ครับ แล้วไปหาเพิ่น เพิ่นเอามาฝาก เพิ่นบอกว่าเคยไปฝากอยู่หน้าเวทีเนาะ นี่บ้านพราน ไม่รู้ว่าน้องได้กินหรือเปล่า วันนี้ผมไปหาเพิ่น เพิ่นเลยฝากมาให้ มื้อแลงนี้ครับ เพิ่นจะไปหาอยู่หน้าเวทีคือกันครับ อยู่ที่กันทรลักษ์เนาะ เราเตรียมพร้อมแล้วครับพี่น้อง เรามีของฝากคือกัน ผลไม้ เราจะไปบุกหน้าเวที ไป มีใครอยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่มื้อแลงนี่อยู่นี่ บ้านหนองคูมี ปฐมบันเทิงศิลป์เนาะ ปฐมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับ แต่อุ๋งอิ๋งแสดงอยู่บ้านเก็บงาเมืองจันทน์ครับ แล้วก็แลงนี้รับเชิญอยู่กันทรลักษ์ครับ แฟนคลับท่านนี้ก็จะไปครับ แล้วบอกว่าบ้านพรานที่ผ่านมาแล้วก็ไปคือกันครับ เพิ่นบ่มั่นใจว่าน้องได้กินผักหวานเพิ่นหรือยังครับ วันนี้ผมผ่านไป เราเลยเอามาเก็บฝากมาให้ เบิ่งครับพี่น้อง ความฮักความแพงครับ ของแฟนคลับ ในข่าวพี่น้องทางกันทรลักษ์สิไปหลายนะมื้อแลงครับ เขาเจ้าฮู้ก่อนผมอีกครับ เขาเจ้าเตรียมตัวอย่างดีเลยครับ ขนาดว่าผมคนไกลๆยังบ่ฮู้ซ้ำเพิ่นครับ เพิ่นว่าเพิ่นนัดกันหลายคนแฮงครับ หน้าเวทีเพิ่นว่า เรายังไม่รู้เลยว่ามีงานอะไรที่ไหนยังไง ส่วนพ่อใหญ่ลุงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รถ 10 ล้อครับ พ่อใหญ่ลุงมีรถ 10 ล้อครับ รถ 10 ล้อพ่อรุ่งนะครับนี่ พ่อรุ่งมีรถ 10 ล้อครับ ค่ำๆแลงๆแล้วครับ ประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นนะครับ มื้อแลงครับ วัดบ้านหนองคูครับ นี่มันมีเสียงนี่ครับ หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ครับ ขณะนี้ผมรู้สึกผมบ่เคยเบิ่งคือกันครับ ผมเคยเบิ่งระเบียบ สาวน้อยกับเสียงอีสานครับ ท่านหมอลำใหญ่ที่ผมเคยเบิ่งครับ มาฝากป้าไว้ก็ได้ อยู่บ่ ผู้นึงนั่งเก็บเทิมอยู่ผู้หนึ่ง บักโดบ่ฮู้จักผักหวาน
คิวม่วนถือกล้องนะ
เออ <laughs> มึงดู
อี มันงามแท้เก็บมาใหม่ๆ
มัน
บ่ได้กินนั่นปิ้งไก่เลยบ่อั่น
บ่ ฮะ
เก็บมาใหม่
เอาผักมามันก็เอาเดียว
เก็บมาบางหนึ่งนี่
เอาแนวกินก็เห็น
<laughs>
เอาผักมามันก็เอาเนาะ
เก็บมาใหม่ๆเลยผักหวานน่ะ
เพิ่นว่าไปฝากอุ๋งอิ๋งมือบ้านพานเพิ่นบ่ฮู้ว่าน้องได้บ่ได้เพิ่นว่าไปหาเราในสวนเราเลยฝากมาให้
เก็บออกจากสวนมา
ยังเก็บใหม่ๆอยู่เนี่ยยังหอมหุยๆอยู่
เก็บไว้อยู่นี่ก็ออกมา พุ่นบางอย่างงามๆนั่นน่ะ
เก็บใหม่ๆอยู่ว่าคันในหอนเหี่ยว
แม่น
เอาก็เห็นอยู่บ่อยากมันไปบอกอยู่นี่นะก้นมันนี่น่ะ
เก็บใหม่ตัวบ่คันเหี่ยว
นายแต่เฮาเอาพ่อลุงอุ้มพ่อลุงไป
ตัวลูก
กองเฟืองวะ
โอ้ย
สอยคอแล้วบักใหญ่หนึ่ง
ไปเบิ่งหมอลำบ่แรง
บ้านละ120คนวะ
ไม่เคยไปหน่วยเลย
อยู่ไส
ไม่เคยไว้เป็นหน่วย
เพียงขีด
ถามอย่างนี้มาหันเราถามอย่างนี้มาหัน
สวดเจียงวะ
นี่ก็
วัดมีอยู่นี่ร้อยเศร้า
ไปที่หาสวดเจียง
120บ่
เออ
อยู่นี่
มันคือผักอะไรเนี่ย
ว่า ประถมผมบ่เคยเบิ่งประถมคือกันแต่เกิดมา
ไปเบิ่ง
โอ้ยผมไปแต่มัธยมปลายวะ
<laughs> พุ่นน่ะ
ไปดอกประถม
อ๋อไปประถมบ่ไปมัธยมเอา
ผมบ่เคยไปติ
แหมมัธยมปลาย
ไหนๆพาพ่อลุงไปพุ่น กองเฟือง คอเราเหลือมับๆบัดนี้
เพิ่นพากันไปเมื่อคืนน่ะมาแจ้งโคโล
ของกว้างของกว้าง
บ่
สาม
ไปใส่มา
พอ นนเออเนี่ย
เสียงอีสาน
เสียงอีสานอยู่ไส
พายุ
เมื่อคืนเด้เมื่อคืนอยู่พายุ
บ่อ๋อนี่บ่
เงียน
พ่อยี่ลุงบ่
เงียน
เอ้ยคักขนาดเด้อปัตตานี จังบักสัง <laughs> คักขนาดพ่อยี่ลุง
มันจะเป็นแต่ไปเก็บเถอะเด้อค่ะมันเป็นยอด
มาเก็บค่าเดียวหนึง บ่พ่อเราย้ายว่าขี้ขลาดเก็บแล้วนะ
เอาเห็ดบนมาแกงใส่เดียว
มื้อแรกเราสิไปพ้ออุ๋งอิ๋งอีกแล้วว่ะ เราฮู้ก่อนแต่เฮาอีกอยู่กันทะลักแล้วว่ะ เราเก่งขนาดเลย แฟนคลับเนี่ย
เอาเห็ดบนมาแกงใส่
โอ้ยเขาก็เก็บได้งาม
บ่มีบ่ไข่มดแดงเนาะเก็บมาอยู่นี่ก็ออกมาอยู่นี่
ก็รู้พ่อแม่
กินได้หมดเลยเนาะ ก็อ่อนสวยอยู่
อ่อน อ่อนงามขนาดเลย
พุ่นน่ะ อ่อนสวย กินหลายมันสิอ้วนเนาะเนาะป้าเนาะ
พ่อแบด เออ
กินส่ำนี้ล่ะ
โอ้ยหนูกินมาเบิดหายังมาแกงใส่ละบัด
กินหมด
แม่หน่อย
ไข่มดแดงบ่พี่
แม่หน่อยโทรหาบอก
บ่
เจ้า
คือจังหู
เจ้าคือดี ดี
คือจังหู
มันจะเมี่ยงมากัน
บ่ ผมบ่เออข้อยดีเนาะเส้นข้อยดี
ถ้ากันเอาเพื่อนกันอยู่
สมมุติว่าเราข้อยจ้ามมาสั่นทั้งรถ
เว้าพื้นเจ้าหั่นล่ะ
ไปถามว่าเราสิเขามาเดี๋ยวนี้บ่ว่า รถจอดเขามาพอดีเลย
บ่เปลี่ยน
<laughs> พู้นน่ะ
อู้เขาเจ้าก็ไปเด็ดขึ้นสูงเพราะว่าน่าสิเด็ด
ไม่ต้องเอากัน
พวกข้อยก็บ่ฮู้แล้วเราพาได้ข้อยก็เด็ดเท่าเพิ่นเท่าโตคือกัน
ออกวางนี่ เด็ดวางนี่พอดี
มันกินได้ในมื้อใดมันกรอบๆอ่อนๆ
หนึ่งกินกับมันนั่น
เอาไปกินเขาไป
แกงใส่ไข่มดแดงแล้วมันสิแซ่บคันแม่นมี
ไปซื้อใส่ละบาท
ตักเขาไป
ข้อย
ไข่มดแดง
ทอดไข่
บ่ได้ไปในเมืองพู้นแหล้วข้อยบ่ได้เข้าไปทางพู้นเดะข้อยบ่ได้ไปทาง
โอ้ย
ภูสิงห์คันท้องข้อยสิได้นี่
โอ้ยกินโลดพูดแล้วกินก็มีเอามากินเป็นหยัง
หิวเหรอ มาสั่ง
ไม่หิวก็เปิดขนาดเอาไม่หิวก็เปิด
ว่าเขาบ่หิวดอก
อ๋อ
คุณน่ะแนวกินกันอยู่หม้อเพิ่นก็เต็มอยู่ไปหาตักเอาโลด
อุ่นไว้เรียบร้อย
บุฟเฟ่ต์ได้อยู่นี่
บุฟเฟ่ต์นะ
ย่านยังได้กินเบิด
เอาต้มนี่สิไปขายตลาดอยู่กัน
บ่ได้กิน
อ๋อ นี่ไปขายตอนมื้อแลงบ่
แม่นครับ
ในวงหมอลำนี่เนาะ
กินบ่ทัน
อ๋อ จะปาก จะปาก เดี๋ยวไปขายอยู่ในร้านหน้าเวทีหมอลำ
สิมาเฮ็ดมาลัยมัดผวงฟัก
ไปให้บอส ไปให้บอส
ไปขวาเลย
ไปให้บอสโจเลย
บ่ทันบ่ โอ้
เอากิน กิน กิน กิน
นึ่งใส่ปลาเถอะ อุ้ย เบิ่งพอลุง
แกงใส่ไข่มดแดง
แกงใส่ไข่มดแดง เสียบให้เบิ่งใหม่ๆ จังซี่นะ แซ่บหวานแท้เด้นี่ หอมหุยๆ ไปเด้นี่
ใส่หน่อไม้เขาก็ใส่
ซื้อเขาก็เป็น
มื้อแรกมัน
โดนอะไรจะว่า แล้วขายส่งโลละ 200
แล้วพ่อสร้าง
หืม
จังหน่อยมันก็ยิ้มเปื่อยๆ เมื่อบานแล้วก็ลูกชายมัน
<laughs>
โอ้
ไอ้จุ๊กอุ้มพญาลุงเนี่ยไปนำ
มาแล้วมันมาเด้ เออ เพิ่นได้ยิน
เออ
จังขี่
เขาบ่ทันให้ดอก
สิอุ้มพญาลุงไปนำ
เขาบ่ทันให้ดอก เขาใช้เป็นเช้า
นี่นะพี่น้องครับ ลืมถ่ายคลิปในหันนะพี่น้อง ว่าจะถ่ายอยู่ในป่าโพด ความฮักความแพงของแฟนคลับ โอ้ นี่ ความฮักความแพงของแฟนคลับครับพี่น้องครับ แฟนคลับเป็นหลายครับ มื้อแลงครับ อยู่บ้านหนองคู มีปฐมบันเทิงศิลป์ครับ บ้านเก็บงาครับผม เมืองจันทน์มีสาวน้อยครับ อุ๋งอิ๋งรับเชิญอยู่กันทรลักษ์ครับ มื้อแลงครับ ช่วง 2 ทุ่มฮอด 3 ทุ่มประมาณนี้ครับ พี่น้องทางไหนสะดวกก็ไปครับ แต่ว่าแน่ๆ เห็นมีแฟนคลับเพิ่นเตรียมท่าครับ มื้อแลงครับ เพิ่นมีของฝากผลไม้ไปฝากลูกสาวเพิ่นครับ ครับ เพิ่นครับ แวบๆ ขึ้นไปบ้านแล้วครับ มาเอาของครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ช่วงนี้ 5 ชั่วโมงครับพี่น้องเอ๋ย ชั่วโมง เปิดช่องใหม่ ชั่วโมงยังไม่ถึง เปิดรายได้ไม่ได้นะครับผม ไม่ส่องเมืองหลังบ้านพี่น้องเขาว่าจะขอได้ 1,000 ชั่วโมง ผิดครับ ได้ 65 ชั่วโมงพี่น้องเอ๋ย จาก 4,000 ชั่วโมง ตาย ตาย บัดนี้พี่น้องเอ๋ย ตาย ตาย บ่ได้ชั่วโมงนำเพิ่น